โอ้โอ้โอ้อย่าออกไปด้วยนั่น ออกมาแล้วผมออกมาแล้วออกมาแล้วเอาหาทางเข้าไม่เจอแล้ว
เข้าไม่เจอแล้วหาทางเข้าไม่เจอแล้วตกน้ำสาเด้อตกน้ำสาตกน้ำว้าย เย้ โอ้ โอ้ ต้องดันเอาพ่อพ่อดันดัน
สวัสดีครับผมเจอกันอีกแล้วนะครับกับ Ole Fc Thailand นะครับผมวันนี้เราก็ ก่อนจะกลับบ้านนะครับผมก็เล่นน้ำนะฮะคลายร้อนนะครับผมเล่นที่ ข้างนอกครับผมเพราะว่าที่ในบ้านแคบครับก็ จะมาเล่นกันทีเดียวสามเชือกอย่างนี้ก็ยากครับผมก็วันนี้ก็ได้มาเล่นด้วยกันนะครับ แม่ลูกครับผมส่วนพ่อก็อยู่บ้านครับคลิปที่แล้วคุณพ่ออยู่บ้านครับผมคลิปนี้ก็ มาแต่ลูกๆกับแม่ๆครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูใกล้ๆนะครับผม อย่ามาชนเด้อ เนี่ยโอ้โห แม่ลูกเขาเล่นกันสนุกใหญ่นะครับผม โอ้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  โอ้ โอ้โอ้โอ้ งามตาเขาดูสนุกมากเลยนะครับผมกับการได้วิ่งเล่นที่ใหญ่แล้วก็ อากาศก็เย็นๆมีตมเล่นนะครับผม โอ้ โอ้ถูกกับแม่ครับผม เอาวิ่งแล้ววิ่งแล้ว เห็นหมาเห็นหมา เออ โอ้โห งามตาก็อยากจะถูคุณแม่บ้างนะครับผม เอาละฮะตอนนี้แม่ลูกก็ถูกันแล้วครับโอ้โอ้งามตาบอกให้หนูถูด้วยสิโอ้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  เขาเป็นอะไรเนี่ยเขาเมาหรือเปล่า โอ้ย จะไปชนคุณแม่หรือเปล่าครับผมนะคุณแม่นั่นนะ โอ้ย โอ้ดูสิฮะอ๋อขอร้องแล้วอย่าวิ่งเล่นดิอย่าวิ่งเล่นสิอยู่เฉยๆหน่อย
งามตาจะบอก
พี่โชคบอกนะครับผมอยู่นิ่งๆหน่อยงามตา โอ้โอ้โอ้อย่าออกไปด้วยนั่น ออกมาแล้วผมออกมาแล้วออกมาแล้วเอาหาทางเข้าไม่เจอแล้ว
ตกน้ำสระเด้อตกน้ำสระตกน้ำว้าย
รอเข้าอ่ะเฮียรอเข้าอ่ะ
เย้ โอ้โอ้โอ้ ต้องดันเอาพ่อพ่อดันดัน
ไปนู่นนู่นนู่น
โอ้
โอ้ย
ย
โอ้เกือบตกสระแล้วครับผม
เกือบตกสระนะคะ
เรียบร้อยฮะ รองเท้าขาดอีกแล้ว
รองเท้าขาด
กี่คู่กี่คู่ก็ขาดหมดครับผม
เราเกิดมาคู่กัน คู่กรรม
โอ้ งามตาก็ทำให้แม่โวยวายด้วยนะคะแม่ก็ตกใจเอาพี่งามก็ตกใจ
เอาละผมเกือบแล้วนะครับผม
กลัวงามตาตกสระค่ะทุกคน เข้ามาข้างในเลยโอ้โหมาชี้ชี้หาง
ประตูไว้เลยนะ
หางชี้เลยนะคะหางชี้เลย
ไม่ไม่ได้เอาไม้มาเหรอ
งามตาย
ตาจอมปวนนะคะปวนทุกงาน
ไม่ไหวกับเจ้า
อืม ไม่ไหวกับเจ้าเลยเจ๊ว่า
ตอนนี้เอฟเอฟเฟกครับเอฟเฟกฝนตก ดูครับเอฟเฟกครับเอฟเฟกฝนตกครับ
โอ้เป็นหลุมแล้วเป็นหลุมแล้ว
มาแล้ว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  เอออย่าออกมาด้วยนะ ออกมาไม่ออกมาแล้ววิ่งตกสระด้วยที่นี่นะ ว่ายน้ำไม่เป็นด้วย
ไม่นะเป็นตกสระแน่ๆเลยเนี่ย เออ งามงามพ่อน้องสิ น้องเรียก
ชุลมุนวุ่นวาย
เออชุลมุนวุ่นวาย คนอะไรอยู่เนาะ บ้านต้องดูหนูคนเดียวนะ โอ้ยอะไรเนี่ย
โอ้ดูเล่นไม่สนใจลูกเลยครับผม เล่นไม่สนใจลูกใส่สนใจน้องเลยนะฮะ
แม่บ้านเออแม่บ้านน้องวิ่งเลยเออ
เออ
วิ่งลูกตาม
เอาอยากทำบ้างครับผมอยากทำบ้างเอาโอ้โอ้โอ้ หลับเลยครับผมหลับแล้วลุกไม่ขึ้น
ดูนะแม่บ้าน ดูนะเจ๊บ้านนะ เจ๊บอกว่านานๆจะได้มาส่งตกนะ
ไปแล้วครับไปแล้วครับเห็นน้ำมาแล้ว อาปากรับแล้วครับผมอืม เย็นจังเลย ตอนนี้ก็ แฉะเลยนะครับผม ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว อยาเด้ออยา
เดี๋ยวไปเอาไม้เลี้ยวไว้ตีอันหนึ่งไปลูกไป นั่นละไม้
ไปนอนเล่น
โอ้ นอนปุ๊บลุกปั๊บนะครับผม โอ้โหดูนะตัวเขานี่เหลี่ยมนะครับผมโดนแสงนี่เหลี่ยมเลยฮะ มาอีกแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้ว โอ้แม่เขานี่ เต็มไปด้วยตมนะครับผมทุกคนดูเสียเหมือนตัวอะไรครับผม
ทำไว้บ้าน
เอาละหลับไปแล้วครับเขาทำอะไรอ่ะ
ตกใจใช่เลย <laughs> เล่นอยู่คนเดียว
เอาละเอาละขึ้นแม่แล้วครับผม ขึ้นแม่ละ เอองามตามาดูแม่หน่อยเร็วนี่
งามตามาช่วยแม่หน่อยพี่งามพี่งามจะขี่หลังแม่แล้วนั่น
เออ
ไว้ว่าใครจะไปขี่หลังแม่เร็วๆเออ
ไปละฮะ ตอนนี้นะผมงามตาไม่สนใจแม่แล้วครับผม ได้ได้ได้ตมใหม่นะฮะ
นี่น้ำสระสระของเขา
นะฮะ
น้ำสระของเขา
เอาละฮะโอ้โห
จับปลาแล้วก็ตอนนี้จับปลาแล้วครับ อันคันถ้าไปจับปลานี่
เอาละ
นี่เป็นอย่างครับเป็นยังไงครับ
เหยียบปลาตาย
โอ้โห
ปล่อยเขาปล่อยเขางามตาปล่อยเขา เออ งามตามานี่หนูไม่ต้องไปปล่อยเขา
ที่เกียต้องเปิดประตูกั้นไว้ให้งามตา ไม่งั้นจะมาเหยียบสารแม่
มาเล่นน้ำสระแบบนี้
อะไรนะ
แม่ แม่
เออ
มานี่
อ่าตรงนั้นนะเป็นสายเรื่องของเขานะผมก็ชอบเล่นนะดูสิ เกี่ยไปเกี่ยมาไม่รู้เกี่ยหาอะไรนะ โอ้โหติดแล้วครับผมตีแล้วโอ้โห โอ้ยโอ้ย เขาจะเขียนเป็นหลุมนะ
ยายจะสาดน้ำจับปลาแล้วก็
จะเอาน้ำออกใช่ไหมจะจับปลา
โอ้ตรงนี้ก็เละเลยครับผมดูไม่ได้แล้วครับ
เอาน้ำตัวเองมาเติมด้วย รู้สะแห้งเอาน้ำตัวเองเติมด้วยน่ะเออ
เรียบร้อยผมเยี่ยวแล้วครับผม เยี่ยวใส่สาวน้อยของตัวเองนะฮะเยี่ยวใส่สาวน้อยของตัวเอง
โอ้ยเยี่ยวใส่แต่ว่ามือนี้วะ เยี่ยวใส่ดีแต่ว่า
เติมน้ำบ่
เยี่ยวใส่ดีแต่ว่า
หัวสระแห้ง
ไปออกกำลังกายไปออกกำลังกายเยี่ยวใส่เลย
หัวสระแห้งไงงามตา
โอ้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 
ออกกำลังกายแบบ
บอกว่ามานี่ปล่อยเขาไปปล่อยเขาไว้สองคน
เออ เออเออมาไม่ได้นั่นมาไม่ได้ติดแล้วนั่น เอาละเขาได้ตมใหม่นะผมได้ตมใหญ่กว่าเดิมครับ นานหลับไปแล้วหลับไปแล้ว โอ้โห อ่ะอันเนี้ย
ยิ่งเยอะ ยิ่งเลอะยิ่งเยอะประสบการณ์เออ ในแคปชั่นเนี่ยตอนมากับตอนอ่า ตอนอยู่บ้านกับตอนออกมาข้างนอกเจ็บจริงๆนะคลิปเนี่ยไอ้ไอ้แคปชั่น
นี่เลย ปล่อย
ปล่อยไว้นี่เลยเนาะ
ถ่ายตอนนั้นถ่ายถ่ายตอนนั้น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 
โอ้ ด้วย
ไปเลย
ถ่ายไปลูกถ่ายไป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  นี่แหละทั้งครอบครัว
เอาพี่นางขาติดแม่ด้วยอ่ะ
เออโซ่ติดหลังแม่
ขึ้นไปบนหลังแม่ไป
เออ
ไปลุกไม่ได้แล้ว
อยาเด้อยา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 
เดี๋ยวจะเข้ามาตายแล้ว
โอ้โอ้โอ้
อุ้ย
ตกใจนะตกใจเสียงร้องนะมาดูมาดูกันนะฮะว่าใครร้องนะครับผม
ว่าหมาก็เล่นน้ำ
ตอนนี้จากดินแห้งตอนนี้ก็เละหมดแล้วครับผมเป็นหลุมแล้วตอนนี้ อยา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 
ดูมาดูสายที่ตัวเองทำไว้
ปล่อยเลยฮะ อ้าวอ้าวหลับแล้วหลับนอนนี่แล้วนอนนี่แล้ว
ตามานี่แล้ว
อย่าไปไปเคยไม่เคยหลับเข้ามา
โอ้โอ้โอ้นวลครับผมหลับไปในหลุมแล้วครับผม ในหลุมที่แม่ครับพี่เขาได้ทำไว้นะ โอ้โอ้ลุกไม่ขึ้นลุกไม่ขึ้นเออลุกไม่ขึ้นเออเออลุกไม่ขึ้นเออ เอาแล้วครับเออลุกไม่ขึ้น เอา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 โอ้
แม่กับพี่ช่วยอู้ช่วยดันน้อง
โอ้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  โอ้ยเกือบขึ้นไม่ได้แล้วครับผม ดีนะครับมีพี่กับน้องนะ ไม่งั้นก็นอนอยู่นี่แหละครับคนเดียวเลย
นี่มาดูเนาะพี่งามเนาะ
โอ้ยเกือบไปนะครับผม
ดูหมา
เกือบลุกไม่ขึ้นแล้วงามหมาน้องนะเอ้าอะไรเนี่ย อาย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 า
ใครนี่ดิจะไปช่วยด้วยนี่
เยอะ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 
เยอะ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  นะหมาเขาก็มาดูนะฮะว่าช้างเป็นอะไรนะครับผม
เยอะ
อ้าว อ้าวอ้าวพี่นอนทับแล้วเออ เอาแล้วเดินไม่ได้แล้วพี่นอนทับแล้ว เออ โอ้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  โอ้ย
<laughs>
เขาไม่ได้เตะน้องนี่เขาไม่ได้เตะน้องนะเขาไม่ได้เก่งเขาเอาขาน่ะช่วยประคองเขาไม่ไปตีตีมันคนนี้ เอาขาประคองให้น้อง ไอ้เราก็คิดว่าเขาเขาเตะได้เขาไม่ได้เตะ ตรงนี้ลูกตรงนี้ตรงนี้สระน้ำลูกสระน้ำ
ไปแล้วครับ โอ้โห โอ้โห
เปียกแล้ว
มันกลัวอะไร
เรามาที่ฟังกัน หยุดหยุด เอา เอา ให้น้องเปียกทำไม
ถ้าอยากเย็นนะ
เอาเอา
โอ้โห
เอาอะไรไป เอาป๊า
เอาละฮะเมลูก็ทำอะไรกันนะนะอ้าวโหย ตัวนี้ก็ไม่สนใจใครเลยฮะ ลุไออะไรวะไอ้มุดอย่างเดียวผมมุดอย่างเดียว โอ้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  โอ้โอ้ขึ้นไม่ได้ละขึ้นไม่ได้ละลื่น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 
โอ้โห มาแล้ว
โอ้โห ไปแล้วไปแล้วไปแล้วได้ได้เห็นน้ำครับผม
ว่าไงคะ
ก็จะวิ่งตามน้ำที่พุ่งมานะไปแล้วครับไปแล้วโอ้โอ้โอ้
โอ้โหถูกใจ
อย่ามาฉีกหน้าฉันนะเอ้ยอ่ะอ่ะ
ถูกใจสามแม่ลูกเลยนะคะ
สายหน้าสายหน้าไปมาครับผม อ๋อตอนนี้ก็ถูกันอย่างเมามันฮะ โอ้อยากได้บ้างครับผมอยากทำบ้าง
งามตาอยากเหมือนที่งามทำทำบ้าง ทำบ้างทำบ้าง
ไอคนกินน้ำก็กินครับผมไอคนนอนก็นอนครับ ไม่สนใจกันเลยนะครับผม
เฮ้ยดูผม
อ๋อหนูอยากทำบ้าง อ๋อหนูอยากทำบ้าง เอาละผมขึ้นเมฆแล้ว ขึ้นเมฆแล้วครับผม พี่งามขึ้นเมฆแล้ว
โดนพ่อตี ว้า โดนพ่อตี ยอมซะที่ไหน
เออเอออย่าอย่าอย่า
มันโมเมนต์อันนี้ได้มันหูมันหูมันหูแล้วมันทำตาแล้วขึ้นว่ะ
ยอม ยอม น้ำตาหนีออกจากห้อง
มาอีกแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้ว เออมา
นี่อีบัตเตอร์สลัดเหลีย
โอ้ย จะล้มกับหมานี่แหละหมาน่ะนี่น่ะ
หาเรื่องนี่น่ะ
โอ้
ผู้จะข้างออกก็ทำทา
ยามที่เพื่อที่ที่ที่
กินน้ำก่อนเปะดิพอเอาให้ กินน้ำเลยกินน้ำเลยกินน้ำเปะ
นี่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 
อย่าเด้อตีเด้อ อย่านะอย่านะ
พ่อที่ปิดน้ำอยู่ไหนเยอะ
มันจะคิดโลกประมาณนี้
ไปลงไปเออนอนไป นอนแล้ว
ใส่หัว
โอ้โห
ใส่หัวรถเล็ก
เอาแล้วครับผม เจ้าไม้แล้วเจ้าไม้แล้ว <laughs> ตีมาเลยเออเออบอกยากใช่ปะ เออ ไปหาแม่เลยไปเลย
ไม่จะแข่งยังไง เอ๊ะ
เอาเบอร์ถือกล้องก่อนมึงดิเอาไม้ก่อน
เออ ดูดูดู
เจียมาอีกแล้วเจีย
เฮ้ยเย้ เย้ ไปเลยไปเลย
โอ้ยก็สิเรียนมาออตอนที่จะดี
พี่เจี๊ย
เอาคืน เอาคืน
เอ๊ะ
เจียมาแล้วพี่เจีย
พี่เจี๊ยพี่เจี๊ยพี่เจี๊ย เขาคอกไปเลย
เหนื่อยเหนื่อย
เออ
ไปลงเลย
ไปข้างๆหัวเป็นแบบนั้นนะ
อย่าอย่า
อ่ะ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 
ไป ไปเลย คน เหนื่อยมากเลยนะครับผมเขาแบบว่าไม่ยอม
เหนื่อยแล้วนะคะตอนนี้
อยู่นิ่งครับเขาวิ่งแล้วก็วิ่งเข้าวิ่งออกวิ่งเข้าครับผมเหนื่อยมากมากนะครับผมก็ ปิดคลิปเรื่องนี้ผมเหนื่อยแล้วครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด subscribe เรานะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดติดตามนะฮะจะได้ไม่พลาดชมคลิปอะไรใหม่ของเราครับผมสวัสดีครับ